เหรียญ ห้า บาทรัชกาลที่ เก้า ปีพศ สองห้าห้าสี่ มีราคาเหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท จะเป็นเช่นไรไปหาความจริงกันนะครับผมไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่านะฮะ ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆหลายคนมากนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจทุกวันเลยนะครับทุกคนนะครับคนที่เข้าใจก็มีนะครับส่วนใครที่ไม่เข้าใจไม่สะดวกดูหรืออะไรก็เลื่อนผ่านไปดูช่องอื่นนะครับผมก็ผมก็ทำได้เท่านี้นะครับก็ไม่รู้จะมาเม้นเพื่อเจตนาอะไรนะครับผม ก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าไปเปลี่ยนช่องอวตารมาแล้วก็มาคอมเมนต์ไปเปลี่ยนช่องอวตารมาแล้วก็มาคอมเมนต์ทุกวันเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมไม่ระคายผิวหนังหรอกครับเพราะอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ไปโกงกินใครนี่ผมไม่ได้ไปหลอกลวงคนดูนี่ ใช่ไหม คนอื่นหลอกลวงผมก็เอามาพูดว่าจริงไม่จริงแหมแทนที่เรามามอบความจริงให้ก็ยังมาด่าเราอีกนะครับผมโอเคนะครับได้สาระบ้างไม่ได้บ้างก็ต้องรู้อยู่แล้วนะ อุตส่าห์คนจะได้ได้อะไรคุณก็ไม่ได้อะไรได้ยังไง ผมถามหน่อยคุณบอกว่าคุณได้อะไร ก็ถ้าคุณมี ก็สำหรับบางช่องมันมีราคาสำหรับบางช่องคุณจะได้รู้คุณจะได้แบบไม่ไปต้องไม่ต้องไปเสียเวลาดูทั้งผมดูทั้งคนอื่นเข้าใจใช่ไหมครับจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากับเรื่องไอ้พวกนี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะเข้าเรื่องเลยนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญห้าบาทปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับก็รุ่นใหม่ชนิดแบบบางนะครับผมเขาเรียกว่าพระเศียรใหญ่นั่นแหละครับรุ่นใหม่นะครับเหรียญแบบนี้ราคา สามพัน ถึง ห้าพัน บาทสำหรับบางช่องเท่านั้นแหละครับเราไปหาความจริงว่าเหรียญแบบนี้ขายได้จริงหรือเปล่าไปดูกันครับไป ทุกคนอย่ามองแค่ปกคลิปนะครับหมายถึงคนมาใหม่ที่เข้ามานะครับผมฟังให้จบก่อนนะครับหรือไม่สะดวกฟังไม่สะดวกดูก็ไม่ต้องดูนะครับผมก็ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับผมไม่ได้โจมตีใครนะครับผมก็เหรียญที่ผมมีมันมันไม่ใช่ไงครับก็เอาเป็นว่าเหรียญนี้ไม่ใช่แล้วกันนะครับก็ใช่สำหรับบางช่องเท่านั้นแหละครับประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญแบบนี้ปีห้าสิบจะต่อให้พระเศียรตรงจะต่อให้ผิดปกติก็เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ มันมีครับมันมีราคาแพงๆมีไหมมีอยู่จริงนะครับผมเหรียญที่มีราคาแพงเหรียญที่มีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านช่องใหญ่ๆร้านไหนช่องไหนที่เขารับซื้อมันไม่ใช่เหรียญปกติทั่วไปนะครับมันเป็นมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าเหรียญปกติเขาซื้อกันก็ป่านนี้โรยไปแล้วนะครับผมสำหรับช่องผมนะฮะผมไม่ต้องมานั่งทำคลิปให้คนดูหรอกครับเพราะว่าผมมีเกือบทุกพศนะครับเอาเป็นว่าเหรียญนี้ยังขายไม่ได้นะครับแค่นี้ชัดเจนไม่พอผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผม ก็ ช่องผมก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมผมผางพูดแบบนี้อยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าจริงใจนะครับผมบอกแค่นี้แหละครับเอาเป็นว่าเหรียญนี้ขายไม่ได้ครับ สามพัน ห้าพัน นะครับเป็นไปไม่ได้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับไป
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Come on, let's set our mind and bodies. Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's set our mind and bodies intertwined. You don't need to fall to the call, 'cause they said so.
โอเคนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับบางทีผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเยอะนะบางทีแบบผมก็อยากแค่แบบว่าถ่ายคลิปแบบไม่พูดอะไรสักคำหนึ่งเลยแบบนั้นก็คนดูว่าผมแล้วทำไมทำคลิปแล้วไม่พูดอะไรเลยมันมีแนวนี้เยอะนะครับแนวที่แบบเขาถ่ายแบบเขาเขียนคำอธิบายไว้อย่างเดียวแล้วเขาไม่พูดอะไรก็มีนะครับบางทีผมก็อยากจะพูดอย่างนั้นนะ พอพูดอย่างนั้นพอผมทำอย่างนั้นปุ๊บก็ไม่หาว่าไม่พูดอะไรพอพูดปุ๊บก็หาว่าขี้โม้ ผมก็ทำใจนะอันนี้คือเปิดใจกับคนดูเฉยๆว่า พอเราพูดเรื่องจริงก็หาว่าขี้โม้โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผมเอาเป็นว่าเก็บไว้เถอะทุกคน มีความหมายสำหรับเราแต่ไม่ได้มีความหมายสำหรับคนอื่นก็ช่างมันเถอะประมาณนี้นะครับ ก็หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าผมจะมาพูดถึงเหรียญสองบาทที่ระลึกครบร้อยหนึ่งร้อยปีนะฮะพศสองห้าสามเก้าแบบนี้เก็บได้ไหมมีราคาหรือเปล่าอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้ด้วยนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ตกหล่นอะไรไปบ้างผิดพลาดไปก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาสอนได้นะฮะก็อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะฮะประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Show me what's inside that soul to let you feel mine.
Have a good time. Have a good time.